สวัสดีครับ Competitive Programming นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงนะครับ Range Query นะครับในหัวข้อ Sparse Table นะครับ โอเคนะครับเรายังอยู่กับการหาค่าต่ำสุดในช่วงนะครับ ซึ่งการหาค่าต่ำสุดในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ใช้ square root decomposition นะครับ ซึ่งเวลาในการ pre-process เนี่ยเป็น O n นะครับ ส่วนเวลาในการสอบถามเนี่ยเป็น O square root n นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาดูอีกวิธีการในการจัดการปัญหานี้นะครับ ในหัวข้อ Sparse table กันนะครับ โอเค ก่อนหน้านี้นะครับ เราเคยสร้างตารางที่เก็บค่าทุกช่วงไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ แนวคิดคือเราก็จะสร้างตารางเก็บค่าเหมือนกันครับ แต่ว่าเก็บค่าแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เก็บค่าทุกช่วงนะครับ เก็บค่าบางช่วงเขาก็เลย เป็นชื่อนะครับว่า Sparse table นะครับ โอเค บางช่วงของเรานะครับคือความยาวนะครับ เก็บเป็นช่วงความยาวนะครับ ช่วงละสองยกกำลัง k เมื่อ k เป็นค่า ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ จนถึง log n นะครับ ก็คือนะครับ เราจะเก็บค่าสมมติว่าเราพิจารณาที่ index a นะครับ เราก็จะเก็บ เริ่มต้นที่ a นะครับ ห่างจาก a รวม a ด้วยนะครับ ไปเป็นระยะ สอง ยกกำลัง ศูนย์ สอง ยกกำลัง หนึ่ง สอง ยกกำลัง สอง สอง ยกกำลัง สาม นะครับ เราก็จะทำประมาณนี้ นะครับ ไอเดียนะครับก็คือนะครับแนวคิดเบื้องต้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เมื่อพิจารณาตำแหน่งที่ A นะครับ เราจะเก็บค่าน้อยที่สุดนะครับ ของทุกช่วงนะครับที่ห่างจาก A นะครับ ด้วยระยะทางนะครับสองยกกำลังต่างๆนะครับ ทั้งนี้เริ่มต้นที่ A นะครับ เริ่มนับ A ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค นั่นคือนะครับเราจะคำนวณทุกค่านะครับของ min นะครับจาก A นะครับถึง B นะครับ โดยที่นะครับ B ลบ A บวกหนึ่งเนี่ย หรือว่า b ลบ a บวกหนึ่งตรงนี้คืออะไร คือความยาวของช่วงนะครับ ตรงนี้เป็นค่ามีค่าเป็นยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็คือเริ่มนับจาก a นะครับ ไปด้วยระยะ ยกกำลังของสองนะครับ ตรงนี้เราจะเก็บค่า min เหล่านี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เรียกว่า Sparse table นะครับ โอเค ทีนี้เราลองคิดดูนิดนึงนะครับว่าถ้าเรามีข้อมูลการการที่เราเก็บค่า min เป็นช่วงนะครับสองยกกำลังต่างๆเนี่ยนะครับ เราเราจะ เราจะทำยังไงกันดีนะครับ ลองลองวาดรูปลองอะไรดูนิดนึงนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าเรา มีเก็บเป็นช่วงแบบนี้เราอยากจะหาค่าของช่วงที่เราอยากได้เราจะทำยังไงนะครับ ลองคิดดูนิดนึงนะครับ โอเค แต่ยังไงเดี๋ยวผมไปต่อก่อนนะครับ เราสามารถ pause วิดีโอไว้ได้นะครับ โอเค นี่ครับ นี่จะเป็นตัวอย่างที่เราจะเก็บนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราพิจารณาที่ index ศูนย์นะครับ index ศูนย์นะครับ เริ่มต้นเราจะเก็บ ระยะสองยกกำลังศูนย์ สองยกกำลังศูนย์คือหนึ่งใช่ไหมครับรวมตัวเองเห็นไหมครับเราจะเก็บ เส้นสีแดงเล็กๆนี้ก็คือเราเก็บแค่ระยะนี้ครับระยะตัวเองหลังจากนั้นคือสองยกกำลังหนึ่ง สองยกกำลังหนึ่งคือสองก็คือนับตัวเองด้วยเราจะเก็บค่า min ของช่วงนี้ครับ เก็บค่า min ของช่วงนี้สองตัวนี้ศูนย์ หนึ่งนะครับต่อมานะครับเป็นสองยกกำลังสองเป็นสี่นะครับก็คือศูนย์ถึงสามนะครับสามตัวรวมตัวเองด้วยเห็นไหมครับตรงนี้เราจะเก็บค่า min ของช่วงนี้ไว้นะครับและสุดท้ายนะครับสองยกกำลังสามนะครับตรงนี้คือแปดก็คือศูนย์ถึงเจ็ดเราจะเก็บค่า มินของช่วงนี้ไว้นะครับสังเกตว่าถ้าสมมติว่าเราพิจารณาที่ศูนย์นะครับเราก็จะเก็บหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ค่าด้วยกันนะครับตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับเรามาดูนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราพิจารณา แต่ละ index นะครับแต่ละ index ต้องเก็บอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับถ้าห่างด้วยระยะสองยกกำลังศูนย์นะครับห่างหนึ่ง หนึ่งช่องแต่รวมตัวเองด้วยก็คือช่องตัวเองนะครับก็คือจากศูนย์ถึงศูนย์นะครับจากศูนย์ถึงศูนย์นะครับเราดูนะครับจากศูนย์ถึงศูนย์นะครับตัวเนี้ยตัว min คือหนึ่ง index คือศูนย์นะครับตรงนี้ผมเขียนให้ให้เห็นเฉยๆนะครับว่าค่า min คืออะไรค่า index คืออะไรนะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับก็คือ min ค่า min คือหนึ่งนะครับ index คือศูนย์นะครับจากศูนย์นะครับจากถึงสองยกกำลังสองนะครับจากศูนย์ถึงสามนะครับศูนย์ถึงสามนะครับค่า min นะครับก็เป็นหนึ่งนะครับ index คือศูนย์นะครับแล้วก็สุดท้ายครับจากศูนย์ถึงเจ็ดครับคือสองยกกำลังสามเนี่ยศูนย์ถึงเจ็ดค่า min ก็เป็นหนึ่งนะครับทีนี้เราลองดู node อื่นบ้างนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับก็คือ ค่า node ห้าครับลองดู node ห้าก็ได้ครับ node ห้าเริ่มต้นสองยกกำลังศูนย์ครับห้าถึงห้า นะครับก็คือช่องตัวเองคือเก้านะครับเก้าเนี่ยก็คือ index ห้าทีนี้ถ้าห้านะครับห่างไปด้วยระยะสองยกกำลังหนึ่งคือสองก็คือห้ากับหกนะครับห้ากับหกเห็นไหมครับห้ากับหกคือช่องนี้ห้ากับหกนะครับคือเราจะเก็บค่าอะไรครับเราก็ค่า min คือสองใช่ไหมครับ index ของ min คือหก เห็นนะครับตรงนี้เราก็จะเก็บในลักษณะนี้นี่คือตารางที่เราจะเก็บกันนะครับว่าโอเคนะครับ ตัวของจาก A นะครับถึง B นะครับตรงนี้เราจะเก็บค่าเหล่านี้กันนี่เป็นตัวอย่างการเก็บนะครับว่าโอเคเราสามารถ pause วิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ดูว่าอ๋อถ้าสมมติว่าสามเนี่ยเราจะเก็บค่าอะไรบ้างเห็นไหมครับสามเก็บจากสามถึงสามจากสามถึงสี่จากสามถึงหกเห็นนะครับ ครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรา pre-process ไปแล้วนะครับเราสามารถหาค่าของอ่า min นะครับในช่วง A B ต่างๆเลยนะครับที่ ที่เราต้องการนะครับได้นะครับในเวลา โอ หนึ่ง เลยนะครับ เราจะใช้ เทคนิคนี้ครับก็คือแนวคิดนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรามีการเก็บค่า min นะครับของสองช่วงของสองช่วงนะครับมีช่วง จาก A ถึง B นะครับและอีกช่วงหนึ่งจาก C ถึง D อย่างเงี้ยครับ แล้วถ้า สอง ช่วงนี้มันทับกันหรือมันต่อกันพอดีแล้วนะครับ เราสามารถหา min ในช่วงที่ union กันได้ เราจะหา min ในช่วงที่ union กันได้ยังไงครับ ลองคิดดูนิดนึง นะครับ ลอง pause วิดีโอนิดนึงก็ได้ครับ ถ้าเราถ้าเรานะครับมีค่า min นะครับของ สอง ช่วง แล้วอยากได้ min ของ สอง ช่วงนะครับที่ union กันนะครับทำยังไง นะครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือว่าเนี่ยครับผมมีช่วงนะครับ min นะครับ A ถึง I นะครับ สีแดง และมี min ในช่วง J ถึง B ครับ สีเขียว นะครับ ผมสามารถหา min ในช่วง A ถึง B ได้นะครับ นั่นคืออะไร เป็น min ของ สอง ช่วงนี้นั่นเองนะครับ min ของ สอง ช่วงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเทคนิคถ้าสมมติว่า อ๋อ เรามีในช่วงนี้ เรามีในช่วงนี้นะครับ ถ้าเรามี min ใน สอง ช่วงนะครับ เราทับกันอย่างเงี้ย เราสามารถหา min ในช่วงที่มากขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการนะครับ แล้วเราจะประยุกต์ใช้กับวิธีการที่เราเก็บค่าไปเมื่อกี้ได้ยังไงนะครับ เราก็ใช้อย่างนี้ครับ ก็คือเนื่องจากว่าแต่ละตัวเนี่ยเรามีการเก็บคำนวณนะครับ ค่าช่วงนะครับ ขอที่เป็นยกกำลังของ สอง ไว้ถูกไหมครับ ดังนั้นครับเราจะเลือกนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เลือกค่ายกกำลังของ สอง ที่มากที่สุดนะครับ ที่ไม่เกินช่วงนะครับ มานะครับ เราก็จะได้จุดปลายฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยครับ สมมุติว่า k เป็นค่าของยกกำลังของสองนะครับ ที่มากที่สุดนะครับ ที่ไม่เกิน b ลบ a บวกหนึ่ง ไม่เกินช่วงนั้นนะครับ ไม่เกินช่วงที่เราจะหา นะครับ ก็คือเราจะได้ ฝั่งเนี้ยครับ a k นะครับ จะได้ฝั่งนี้เป็น k นะครับ ทีนี้นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะนะครับ ด้านหน้าก็คือจาก A ไป K ช่อง ส่วนด้านหลังล่ะ เราก็รู้ว่าเราอยากหาถึงช่วงไหนใช่ไหมครับ เราก็ลบครับ ลบด้วย b ลบ k บวกหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็คือเราก็ทำเอาเป็น k k เหมือนกันนะครับ เราก็เริ่มที่ b ลบ k บวกหนึ่ง ซึ่งตรงช่องที่ b ลบ k บวกหนึ่ง ถ้าบวก k ปุ๊บ มันจะได้ b เห็นไหมครับ ก็คือเป็นค่าที่เราเก็บไว้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือว่าเราก็จะเอาสองช่วงนี้มาใช้นะครับ หลักการการสืบค้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ว่า อ๋อ เราอยากได้ min นะครับของ A ถึง B แล้วก็หา min ของ min สองช่วงนี้แทนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเก็บไว้ในตารางแล้วนะครับ กลับมาที่การ pre-process นะครับ สมมุติว่าข้อมูลของเราเป็นดังนี้นะครับ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ห้า สิบ สาม สิบสอง สิบแปด นะครับ เราจะสร้างตารางนะครับ ชื่อว่า lookup แล้วกันนะครับ lookup นะครับ โดยที่ lookup ij นะครับ ก็จะเก็บ index นะครับของตัวน้อยสุดนะครับ ในช่วงนะครับ เอ่อ เอ อาร์ นะครับ i นะครับถึง ar นะครับ i บวกสองยกกำลัง k นะครับลบหนึ่งนะครับก็คือรวมตัวเองไปด้วยนะครับก็เลยลบหนึ่งนะครับก็หน้าตาของตารางที่เราเก็บมันจะเก็บประมาณนี้ครับตัวเนี้ยหลักแรกนะครับก็จะห่างนะครับจากช่องตัวเองนะครับรวมตัวเองด้วยนะเป็นสองยกกำลังศูนย์คือหนึ่งช่องรวมตัวเองต่อมาเป็นสองยกกำลังหนึ่ง สองยกกำลังสอง สองยกกำลังสามเราจะเก็บอย่างนี้ครับลักษณะการเติมของข้อมูลเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงก็คือเราจะเติมทำไปทีละหลัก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 นะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับหลักที่หนึ่งนะครับ index ที่หนึ่งครับ index ที่หนึ่งนะครับก็คือตรงเนี้ยสองยกกำลังศูนย์นะครับก็คือห่างหนึ่งช่องก็คือช่องตัวเองนะครับเราก็จะเก็บ index หนึ่งเห็นนะครับทีนี้ต่อมาสองยกกำลังหนึ่งคือสองนะครับห่างสองช่องรวมตัวเองนะครับก็ index น้อยสุดก็ยังเป็น index หนึ่งอยู่นะครับต่อมาสองยกกำลังสองนะครับก็คือสี่นะครับจากรวมตัวเองก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนี้นะครับก็คือเป็น index สามนะครับแล้วก็สองยกกำลังสามคือแปดนะครับตรงนี้ก็ยังเป็น index สามอยู่ นะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะที่ที่เราจะเก็บนะครับ ทีนี้ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราเก็บเนี่ยครับ เราเก็บในช่วงนะครับ index ที่ index ที่ห้านะครับ index ที่ห้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ index ที่ห้านะครับคือถ้าสมมติว่าห่างด้วยระยะสองยกกำลังศูนย์ก็ยังเป็นค่าตัวเองอยู่นะครับต่อมาห่างด้วยสองยกกำลังหนึ่งคือสองเห็นไหมครับก็จะเก็บ index หก นะครับ index หกแล้วก็ห่างด้วยสองยกกำลังสองคือสี่เห็นไหมครับก็จะเก็บ index หกนี่ก็คือสีเขียวที่เราจะเก็บ นะครับตรงเนี้ยเป็นลักษณะของตารางที่ที่เราจะเก็บนะครับก็คือจากตอนเริ่มต้นคลิปนะครับเราก็จะค่อยๆทำให้เห็นนะครับว่าจากศูนย์ช่องที่ศูนย์ถึงช่องที่อะไรนะครับแต่ตรงนี้คือพอเรามายุบรวมกันแล้วนะครับก็คือเราจะดูที่หลักเอานะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเวลาที่เราจะคำนวณค่าต่างๆเนี่ยเรามันมีวิธีดีกว่าเราไล่ไปทีละตัวไหมนะครับไล่จนถึงค่าสองยกกำลัง k ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับไม่งั้นมันก็จะช้าใช่ไหมครับเราค่อยๆไล่ไปนะครับคือจริงๆแล้วนะครับค่าต่างๆเนี่ยสามารถคำนวณได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยใช้ recursive สูตรนี้นะครับ ก็คือว่า min นะครับในช่วง เอ บี เนี่ยมันจะเท่ากับ min นะครับในช่วง A นะครับ ถึง A บวก W นะครับลบหนึ่งนะครับกับ min ของ A บวก W ถึง B สองช่วงนี้ก็คือเป็นสองช่วงที่ต่างกันนะครับก็คือพูดง่ายๆครับถ้าสมมุติว่าเราดูช่วงที่ยาวสี่นะครับช่วงที่ยาวสี่ช่วงที่ยาวสี่เราจะเอาช่วงที่ยาวสองกับช่วงที่ยาวสองมาเปรียบเทียบกันนั่นเองหรือช่วงที่ยาวแปด นะครับช่วงที่ยาวแปดเนี่ยครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นช่วงที่ยาวแปดมันก็คืออะไรเราพิจารณาจากช่วงที่ยาวสี่กับช่วงที่ยาวสี่ สองอันนะครับตรงนี้ถ้าถ้ามองให้ง่ายๆนะครับก็คือตรงนี้ครับ b ลบ a บวกหนึ่งนะครับเป็นค่าของยกกำลังของสองก็คือค่าความยาวของช่วงถูกไหมครับ w คืออะไร w คือ b ลบ a บวกหนึ่งส่วนสองก็คือเอามาครึ่งหนึ่งครับก็คือเราแบ่งครึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วเราจะทำอย่างนี้ครับ เราจะไม่ได้ไล่ค่อยๆดูไปทีละช่องนะครับ เราจะเอาค่าของช่องก่อนหน้าเนี่ยมาช่วยเราครับ ก็คือว่านี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มที่นะครับ อันแรกนะครับ min นะครับ เราจะดูจากช่องนี้ครับ อย่างเช่นดูตัวอย่างนี้ครับ ถ้าห่างด้วยระยะ สอง ใช่ไหมครับ min ศูนย์ หนึ่ง นะครับ min ศูนย์ หนึ่ง มันก็คืออะไร เป็นการเอา min ศูนย์ ศูนย์ กับ min หนึ่ง หนึ่ง มานะครับ ก็คือสีแดงด้านหน้านะครับ กับสีน้ำเงินเนี่ยสองอันนี้มาเป็นคำตอบสีเขียว นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น min ศูนย์ สาม min ศูนย์ สาม คือตรงนี้ครับ ห่างกัน สี่ ช่อง ก็คืออะไรผมแบ่งครึ่งครับ ก็คือเอา min ศูนย์ หนึ่ง กับ min สอง สาม เห็นไหมครับ min ศูนย์ หนึ่ง คือช่องนี้ min สอง สองถึงสาม คือช่องนี้เอามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนี่ครับ min ศูนย์ เจ็ด คือช่องสีเขียวนี้นะครับ ตั้งแต่ช่องที่ ศูนย์ ถึงช่องที่ เจ็ด นะครับ ก็คืออะไร ผมเอา min ศูนย์ สาม กับ min สี่ เจ็ด เอามาว่าใครน้อยกว่ามาเป็นคำตอบของช่องนี้นะครับ ลองพิจารณาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆครับ เราเอาตรงนี้ช่วงที่เราอยากได้ครับ มาแบ่งครึ่งครับ แล้วก็ถามเอานะครับ ครับทีนี้ในการ pre-process นะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ก่อนครับ ผมก็จะทำการกรอกหลักแรกก่อนครับ กรอกหลักแรกเนื่องจากว่าเป็นสองยกกำลังศูนย์นะครับสองยกกำลังศูนย์ก็คืออ่านับตัวเองด้วยก็คือกรอกค่าของอ่า index ของตัวเองไปนะครับ ผมก็เลย for นะครับ ตั้งแต่ i เท่ากับศูนย์นะครับ ถึง i น้อยกว่า n นะครับ ก็คือทำจนถึง n ลบหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ i บวกบวกก็คืออ่าในแต่ละ ในแต่ละแถวนะครับ หลักที่ศูนย์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ index ของมันนะครับ ตรงนี้ก็คือเห็นไหมครับ จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทีนี้นะครับอ่า ใน ส่วนที่เหลือนะครับ เราจะทำอีกกี่ชั้นนะครับ เราจะทำอีกอีกกี่หลักนะครับ ก็คือว่าเราก็ for ครับ for ตั้งแต่ j เป็นหนึ่งเห็นไหมครับ เราก็ทำตั้งแต่ j เป็นหลักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะทำทั้งหมดอ่าไม่เกินสองยกกำลัง j นะครับ ที่ j อ่าสองยกกำลัง j เนี่ยไม่เกิน n นะครับ ไม่เกิน n นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ n นะครับ ตรงนี้ก็คือหนึ่ง shift shift j นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ n เราก็จะทำอีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เรามีทั้งหมด เก้า นะครับ มี Data ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ห้า สิบ สาม สิบสอง สิบแปด นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำอีกไม่เกิน สาม หลัก นะครับ สาม หลักก็คือได้ แปด นะครับ ไม่เกิน เก้า นะครับ ถ้าทำอีกก็จะเกินนะครับ ทีนี้ในแต่ละหลักเราจะดูตั้งแต่ช่องแรกครับ ช่องแรกนะครับ แถวแรกนะครับ ดูตั้งแต่แถวแรกจนถึงแถวที่ i นะครับ บวกด้วยนะครับหนึ่งนะครับ shift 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 j นะครับ แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะทำไปอีกเท่านี้นะครับ ตรงนี้ทำไปอีกเท่านี้ เท่านี้แถวนะครับ ตรงนี้จำนวนแถวเนี่ยก็คือจะเป็นการการันตีได้ว่าถ้าสมมติว่าเราถามช่องไหนนะครับ เราสามารถหา หาคำตอบมาจากช่องมาจากหลักก่อนหน้าได้นะครับ คือจำนวนแถว จำนวนแถวที่เราจะกรอกก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเราจะเปรียบเทียบอะไรนะครับ ก็คือว่าค่าที่เราจะกรอกนะครับ ค่าที่เราจะกรอกนะครับใน lookup นะครับแถวที่ i หลักที่ j นะครับ lookup แถวที่ i หลักที่ j เนี่ยเราจะเป็นการสอบถามครับ เป็นการเปรียบเทียบแล้วกันครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับสองครึ่งนะครับสองครึ่งที่เราสนใจนะครับ ครึ่งหน้านะครับ ก็คือตั้งแต่ i นะครับจนถึง j ลบหนึ่งเห็นไหมครับ เราอยากได้ครึ่งนี้ครับ ก็คือเราก็เอาตั้งแต่ i ครับจนถึง j ลบหนึ่งนะครับ กับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ก็คือเราจะดู lookup ตั้งแต่ i นะครับ บวกด้วย หนึ่ง shift ไป j ลบหนึ่งบิตนะครับ แล้วก็ช่องที่ j ลบหนึ่งก็คือช่องเนี้ยนะครับ ก็คือนี่ครึ่งหน้านะครับ นี่ครึ่งหลังนะครับ ดูรวมกันนะครับ ก็คือ สองตัวนี้ก็จะได้เป็นคำตอบเรานะครับ ก็คือเราจะเลือกคนที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็คือ look up ij นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวก้อนด้านหน้านะครับ สีแดงน้อยกว่า เราก็เอาด้านก้อนสีแดงมาตอบ ถ้าด้านหลังนะครับ น้อยกว่าเราก็ก้อนสีเขียวมาตอบเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือเป็นการ pre-process นะครับ แล้วก็จะค่อยๆ pre-process ทีละหลักนะครับ พอเสร็จหลักแรกปุ๊บเราก็มาหลักที่สองต่อนะครับ แล้วก็หลักที่สามนะครับ ตรงนี้ไปลองดูได้นะครับ ก็คือหลักๆเนี่ยเราจะพิจารณาที ในการกรอกนะครับ เราจะหา min จากสองตัวนะครับ min สองตัวก็คือ min จากครึ่งหน้ากับครึ่งหลังอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูตอนการสืบค้นครับ การสืบค้นอย่างเช่นถ้าเราอยากจะพิจารณาช่วง หนึ่งถึงหก คือสีเทาที่แรงเงานะครับ หนึ่งถึงหก นะครับ เราก็จะ ดูนะครับความยาวช่วงนะครับเป็นหกนะครับ ค่าของยกกำลังของสองที่มากที่สุดที่ไม่เกินหกก็คือสี่ใช่ไหมครับสี่ สองยกกำลังสองได้สี่ ถ้าสองยกกำลังสามได้แปดจะเกินหกแล้วก็คือดังนั้นนะครับเราก็ จะหาคำตอบนะครับจากช่วงนะครับหนึ่งถึงสี่นะครับแล้วก็หกนะครับย้อนกลับไปสี่ช่องก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือสามถึงหกเห็นไหมครับหนึ่งถึงสี่กับสามถึงหกนะครับก็คือดังนั้นค่ามินนะครับมินในช่วงหนึ่งถึงหกเนี่ยก็จะหาได้จากมินนะครับค่ามินของมินในช่วงหนึ่งถึงสี่และมินในช่วงสามถึงหกนะครับตรงเนี้ยนะครับเราก็จะได้คำตอบออกมานะครับซึ่งมินในช่วงหนึ่งถึงสี่นะครับก็ได้อ่าหนึ่งนะครับแล้วก็มินในช่วงสามถึงหกก็ได้หนึ่งคำตอบของของมันนะครับก็จะเป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้การสืบค้นนะครับตรงเนี้ยแล้วเราก็ step แรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือว่าเราก็จะหาครับสองยกกำลังที่ไม่เกินนะครับไม่เกินค่าช่วงนั่นเองเพื่อที่เราจะได้เอาจุดเริ่มต้นของเราบวกกับค่าช่วงนะครับ ทีนี้นะครับในการ query นะครับเริ่มต้นผมก็ต้องทำการหา นะครับ หาช่วงนะครับ ช่วงของผมคืออะไร ช่วงของผมคือ r ลบ l บวกหนึ่งนะครับ r ลบ l บวกหนึ่งทีนี้ผมอยากจะหาต่อครับว่าโอเคสองยกกำลังอะไรครับที่เราจัดการได้นะครับ ตรงเนี้ยก็คือสองยกกำลังอะไรที่ไม่เกินช่วงก็คือ j นะครับ j เราอยากได้ก็คือเราก็เอาช่วงเนี่ย take log เราก็จะได้ j นะครับ เราก็จะได้ j ก็คือสองยกกำลัง j เนี่ยนะครับ เนื่องจากเราปัดเป็น int สองยกกำลัง j เนี่ยไม่เกิน r ลบ l บวกหนึ่งแน่นอนนะครับ r ลบ l บวกหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสองยกกำลังมากที่สุดไม่เกินช่วงนะครับ ทีนี้สองยกกำลังมากที่สุดไม่เกินช่วงนะครับ เราได้ j มา j มันช่วยอะไรเรา j มันคือหลักนั่นเองนะครับ j มันคือหลักนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เราอยากได้คำตอบนะครับ เราก็เรียกนะครับ array นะครับ arr นะครับ หลังจากนั้นเราดู lookup นะครับ เราดู lookup นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ index มาใช่ไหมครับ เราดู lookup นะครับ โดยที่แถวนะครับ แถวที่ L ครับ เราเริ่มที่ L ครับ จนถึงหลักที่ J นะครับ จนถึงหลักที่ J เห็นนะครับ ตรงนี้มันก็คือได้ระยะนะครับว่า L เนี่ยห่างไปนะครับ คลุมระยะสองยกกำลัง J นะครับ ทีนี้เราก็ดูครับว่า arr นะครับ ตรงนี้ data ของเรานะครับ ช่องที่ lookup L ถึง J นะครับ ตรงนี้จาก L นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสองยกกำลัง J นะครับ ไม่เกินนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับ ค่าที่เราดูนะครับ เราก็ต้องดูย้อนอย่างที่เราคุยกันใช่ไหมครับ ว่ามันก็ต้องเป็น r นะครับ ลบด้วยอะไร ลบด้วยสองยกกำลัง j บวกหนึ่งเห็นไหมครับสองยกกำลัง j บวกหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูด้วยด้วยหลักที่ j เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็ดูว่าสองอันเนี่ยนะครับสองอันเนี้ยอันไหนน้อยกว่ากัน ถ้าอันหน้าน้อยกว่า เราก็ตอบอันหน้าครับ ถ้าหลังน้อยกว่า เราก็ตอบอันหลังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของการ query นะครับ ตรงนี้นะครับผมเข้าใจครับว่าหลายคนอาจจะยังงงๆกับเรื่องสองยกกำลังนู่นนี่ ลองค่อยๆเขียนดูนะครับ ลองค่อยๆเขียนดู ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เห็นนะครับว่า อ๋อ r นะ มันลบไปนะครับ ไปดูก่อนหน้านะครับ เป็นสองยกกำลัง j เพื่อที่จะได้ดูจุดเริ่มต้น เห็นไหมครับว่าเราจะดูจุดเริ่มต้นเนี่ยจากตรงไหน เพราะว่าอะไร จุดเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่า r ลบตรงนี้ครับสองยกกำลัง j บวกหนึ่งเนี่ย มันได้ค่าอะไรนะครับ เราก็จะได้ดูว่าเอาจุดเริ่มต้นจากค่านั้นน่ะ นับนับจากช่องนั้นน่ะมาอีกสองยกกำลัง j ตัวนะครับ มันก็จะได้เป็นคำตอบของเราพอดีนะครับ ตรงนี้ นะครับ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ทั้งอะไรละครับ เราก็จะได้ทั้งอ่า pre-process ละนะครับ เราก็จะได้ขั้นตอนของ query ละนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็ลอง implement ดูนะครับ ถ้าข้อมูลของเราเป็นประมาณนี้ครับ int a เท่ากับนะครับ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ห้า สิบ สาม สิบสอง สิบแปด แล้วเราเรียก query อย่างเงี้ย มันควรจะได้ผลลัพธ์อะไร นะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ Sparse table นะครับ ก็จะเป็นการ ใช้นะครับ preprocess นะครับ n log n นะครับ เวลาเป็น n log n นะครับ แล้วส่วน query เป็น โอ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ก็แล้วแล้วแต่ชอบนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องอื่นต่อที่เป็น range query อยู่นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ